คุณเคยสงสัยหรือเปล่าคะว่าทำไมเดือนมกราคมถึงยาวนานกว่าปกติ แต่เราก็ไม่เคยหาคำตอบ มันอาจจะเป็นความรู้สึก หรือว่ามันยาวนานกว่าจริงๆ จะว่าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันก็มี 30-31 วัน เท่าๆกันกับเดือนอื่นๆ ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ทำไมมกราคมถึงดูยาวนาน หลายคนบอกว่าเดือนมกรานี่มันไม่มีวันจบ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเราถึงรู้สึกแบบนั้น ความรู้สึกของเดือนมกราคมก่อนอื่นเลย มันเป็นเดือนแรกของปีใหม่ค่ะ เรามักจะเริ่มต้นปีด้วยความหวัง ด้วยความตั้งใจใหม่ๆ หรือสิ่งที่เขาเรียกว่า New Year's Resolution แต่ก็นั่นแหละค่ะ ปัญหาก็เริ่มต้นจากตรงนี้ เพราะหลังจากคำว่าตื่นเต้นในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เรากลับเข้าสู่ชีวิตประจำวันที่มักจะรู้สึกว่ามันช้าลง ไม่ว่าจะเป็นงานที่ค้างอยู่ หรือการที่เราจะต้องปรับตัวจากวันหยุดยาว ช่วงนี้เองที่หลายคนรู้สึกว่า ทำไมเวลาถึงได้เดินช้ากว่าปกติ ในทางจิตวิทยานะคะ ทำไมเราถึงรู้สึกถึงเกิดขึ้น ว่าเรารู้สึกว่ามันช้าจังเลย นั่นก็เพราะว่าการรับรู้เวลาในช่วงเดือนธันวาคม เรามีทั้งงานเลี้ยง การเฉลิมฉลอง และวันหยุดต่างๆ ทำให้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่พอมาถึงเดือนมกราคม กิจกรรมเหล่านี้หายไป กลายเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างนิ่งเงียบ แถมยังเป็นช่วงที่หลายคนประสบกับความเครียด ทั้งเรื่องของการเงิน หลังจากใช้จ่ายหนักหน่วงในช่วงสิ้นปี หรือแม้กระทั่งเรื่องงานที่กลับมาทับถมหลังวันหยุดยาว สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ความรู้สึกเดินช้าลงไปค่ะ ในด้านของเศรษฐกิจและสังคมแล้วล่ะก็ ปัจจัยที่ทำให้เดือนมกรายาวนานสำหรับคุณ นั่นก็คือด้านการเงิน พอหลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่ หลายคนบอกว่ากระเป๋าเริ่มแบน เพราะได้ใช้เงินกับของขวัญปีใหม่ กับการเที่ยว กับการปาร์ตี้ กับวันหยุดยาว ซึ่งทำให้เดือนนี้รู้สึกยากลำบากกว่าปกติ บางคนก็ต้องรอเงินเดือนนานขึ้น เพราะช่วงเดือนธันวาคมอาจจะได้เงินเดือนล่วงหน้า ทำให้เดือนมกราคมกลายเป็นเดือนแห่งความประหยัดนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของสภาพอากาศนะคะ ไม่เพียงแค่แต่จิตใจหรือการเงินเท่านั้น มันก็ยังมีผลต่อสภาพอากาศด้วย เพราะว่าในเดือนมกราคมในหลายประเทศทางซีกโลกเหนือ จะเป็นช่วงของฤดูหนาว วันที่มืดเร็วขึ้น อากาศเย็น ไม่มีแสงแดดที่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่ออารมณ์ของคนเราได้ ทำให้คนรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกไม่มีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ นี่ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามกราเริ่มที่จะลากยาวออกไปค่ะ แล้วเรามีวิธีรับมือกันหรือเปล่าเหรอคะ มีค่ะ เราจะต้องทำยังไงล่ะ ในเมื่อเรารู้สึกกันไปเองแล้วว่าเดือนมกรามันยาวนานจนเกินไป เราจะทำยังไงให้มันไม่รู้สึกแบบนั้นว่ามันยาวเหลือเกิน เราต้องสร้างกิจกรรม สร้างความท้าทายใหม่ๆให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายระยะสั้น ที่เราสามารถทำได้จริง หรือการหันมาดูแลสุขภาพ การหาเวลาออกกำลังกาย การหาเวลาพักผ่อนในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความเพลิดเพลิน ทำให้เดือนนั้นๆก็เป็นเหมือนเดือนอื่นๆ และทำให้เราผ่อนคลายความเครียด จากการที่จะต้องมาคิดวิตกกังวลกับเหตุผลข้างต้นที่ได้บอกไปแล้ว ดังนั้นจริงๆแล้วเดือนมกรามันไม่ได้ยาวนานหรอกค่ะ ความรู้สึกทางจิตวิทยา ความรู้สึกทางเรื่องราวต่างๆในความคิดในหัวของเรา มันเลยทำให้ดูเหมือนยาวนาน ดังนั้นลองหาวิธีผ่อนคลาย และเดือนนี้ก็ใกล้ที่จะสิ้นเดือนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมันก็หมดไปจบไปแล้วก็ขึ้นเดือนใหม่ ความรู้สึกดีๆ คุณก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราหรือเดือนไหนๆ มันยาวนานกว่าปกติได้ ถ้าเกิดคุณไม่ทำตัวให้เป็นปกติ ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องทำงาน ทำเงิน ทำชีวิต สร้างสุขภาพจิต สร้างสุขภาพที่ดี สร้างกิจกรรมพัฒนาตนเอง ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกเพลิดเพลิน แล้วกิจกรรมเหล่านั้นมันจะทำให้คุณลืมเดือนลืมวันไปเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นการรับรู้เองจากทางที่คุณรู้สึกเอง ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางจิตวิทยา ทางการเงิน ทางสภาพอากาศ วิถีชีวิต และมุมมองของคุณค่ะ ดังนั้นจงเริ่มที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองในทุกวันด้วยเรื่องเล็กๆ เติมลงไปในชีวิตทุกวัน ทุกอย่างจะผ่านไปอย่างราบรื่น และกลายเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนั่นเองนะคะ และถ้าคุณรู้สึกว่าเดือนมกราของคุณยาวนานเกินไป คุณลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะคะ และคุณอยากรับรู้เนื้อหาดีๆเหล่านี้ ครูเก๋ก็จะนำมาลงให้กับคุณทุกวัน กดติดตามเพื่อให้คุณไม่พลาดสาระดีๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าเดือนมกราคมของคุณยาวนานหรือเปล่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ